ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมในเช้าของวันอาทิตย์ครับผม อันนี้ชวนชมที่เตรียมที่จะเขี่ยเกสรนะ อันนี้ก็มีบางต้นที่เขี่ยไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูว่าไม้ที่เราจะเขี่ยเกสรเราจะเลือกไม้ในลักษณะแบบไหน แล้วก็เราจะใช้อะไรมาเขี่ยบ้าง เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับผม ก็จะมีให้ชมอยู่ชุดนี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้ต้นใหญ่นะไม่ค่อยดูแลเอาหรอกนะปวดใหญ่ๆใหญ่ๆนะ กิ่งนี้เป็นสีขาว นะ กิ่งนี้ก็เป็นสีนี้นะ มีอยู่สามกิ่งนะ มีอยู่สามกิ่ง กิ่งนี้นี่ไม่รู้ว่าสีอะไรหรอก ประมาณนี้แหละ เขานิ่มๆ เพราะว่าเขาอยากกินน้ำมาก <laughs> เขาอยากได้น้ำมาก ก็อยาก กินน้ำมาก ตัวนี้ก็ ไม้ตัวนี้แหละนะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ อันนี้ก็อยากกินน้ำมาก อันนี้ให้น้ำไปทำไมหญ้างาม ไปก็ไม้ประมาณนี้นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ก็สมบูรณ์ประมาณนี้แหละนะ หากท่านไหนจะช่วยก็ 420 บาทนะสองต้นนี้ไม้ต้นใหญ่นะครับผม 420 บาท หากท่านไหนจะไปเลี้ยง ก็มีเพชรบรรณานี่ครับผมคู่นี้เนาะ เกสรเราก็เห็นกัน อันนี้ถือว่าสวยนะตัวนี้นะ ได้นะได้ อันนี้ก็เอกลักษณ์ทางใบได้ แต่ว่าดอกกำลังโผล่มาก็ยังไม่เท่าไหร่นะ ดอกยังไม่เห็นเท่าไหร่ ก็ 550 บาทแล้วกันนะ หากท่านไหนจะช่วย ก็เชิญชมจากเกสรอันนี้ต้นนี้เขี่ยไปแล้วบางดอกนะ เดี๋ยววันนี้จะพยายามเขี่ย จะทำงานบ้านเสร็จแล้วจะมาเขี่ย อันนี้เป็นอังกอร์ อังกอร์จะใช้การเขี่ยเกสรแล้วก็หากสายพันธุ์แท้ๆจะเอาไปนั่งแท่นนะครับผม อันนี้ก็ตัดให้แต่ความ อันนี้ผมเขี่ยไปวันนั้นที่ผมบอกว่าเขี่ย อันนี้ก็เริ่มติดฝักมากัดเขี่ยก็อันนี้ผมจะใช้อีกสายพันธุ์ตัวใหม่มาผสมนะ ผมจะใช้ชบานะ ชบาเป็นดอกชบามาผสมด้วย ใช้เกสรของดอกชบามาผสมมาเขี่ย อย่างนี้เห็นไหมก็เริ่มติดฝักมา จะพยายามเขี่ยวันนี้ อันนี้ตัวนี้ก็ดูดอกที่ดูมีมิติดีนะธรรมดา อันนี้ไม้เกิดเองธรรมชาตินะ ก็จะมาเขี่ยเช่นกัน ก็จะใช้สายพันธุ์ตัวใหม่มาใส่ตัวนี้ออกสีเปรี้ยวๆดูก็ เพลินตาดีนะ ดูเบาๆดี ก็จะเขี่ยเช่นกัน อันนี้ดอกแบบธรรมดาแต่ว่าสวยดีผมก็เขี่ยไปแล้วนะ ผมก็เขี่ยไว้แล้ว อันนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะ แต่ดอกสวยนะก็เขี่ยไว้ทั้งสองดอกเลย มีสองดอกเขี่ยสองดอก ตอนนี้มีสามดอก ก็เขี่ยไปแล้วดอกแรกนะ เห็นไหมติดฝักกระดอนมา เราเห็นนะนี่คือฝักกระดอนนะ อันนี้เดี๋ยวจะเขี่ยเพิ่มเติม แล้วก็จะมีไฮไลท์ อันนี้เนาะ ผมเคยมีต้นหนึ่งนะครับผมมีคุณพ่อท่านใจดีมากท่านช่วยรับไป <coughs> ให้ผมมีทุนทำงานจนถึงวันนี้ รากทองอันนี้ ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ ดูแลพิเศษเลย ดอกเริ่มมาแล้วนะครับผม แน่นอน ดอกเริ่มมาแล้ว ทุกท่านที่ช่วยรับไม้ที่ผมขายไม้ไปเนาะที่ช่วยรับ ก็ จะให้พิเศษก่อนท่านที่ช่วยบ่อยๆนะ แน่นอนครับผมท่านจะได้รากทองไปปลูก แค่ให้ดอกบานมาเท่านั้นเอง ก็จะจัดการเกสรให้ ก็เลี้ยงโตจะได้ไปเลี้ยงกัน อันนี้ตัวนี้ก็ดอกจะยาวๆนะ เป็นดอกช้อนเดียว อันนี้ก็จะมาเขี่ยตัวนี้ เป็นไม้ที่มีดอกสี่แฉกนะอันนี้ผมก็จะคัดไม้ที่ผมเพาะไว้ที่ทิ้งไว้นั่นแหละนะเพาะทิ้งไว้จะมาเขี่ยตัวนี้ก็จะมาเขี่ยอันนี้ตัวนี้โชกุนทำถึงสามครั้งนะใช้แต่โชกุนมาทำผมต้องการโชกุนที่มีดอกที่สีสันที่จัดจ้านนะที่สวยที่เป็นโชกุนแท้ๆอันนี้ใช้แต่โชกุนตัวเดียวมาทำตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ต่อไป อันนี้เป็นไม้ที่ทำขึ้นมาใหม่ ดอกจะเป็นแบบนี้นะเกี่ยวดอกเป็นแบบนี้นะไม่มีชื่อนะอันนี้ใบสวยนะอันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้ใช้เวลาสร้าง ก็นานนะก็ร่วม2 ปี 3 ปีนะกว่าจะได้มาต้นขนาดนี้ ก็ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าถ้าเราชอบมันก็ไม่นานนะอันนี้ตัวนี้ก็ ดอกนี้ยังไม่ได้ดังใจนะหรือว่าจะเป็นดอกครั้งแรกนะเป็นดอกแรกที่ออกมานะ ยังไม่ได้ดังใจเลยอันนี้ผมใช้ชาอุ โอ้ยบอกว่าถือเป็นซาอุ โรสายักษ์ซาอุนะผสมกับราชนีนะ จดดอก ไม่ดกนะไม่ดกนะไม่ดกนะแต่ว่าหรืออาจจะเป็นไม้ใหม่อยู่ก็ยังไม่แน่อันนี้เป็นดอกชุดแรกนะก็ออกประจำประจำพ่อไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยอันนี้จะเป็นเยเมนนะ เยเมนเขาก็พอมีอยู่นะเยเมนอันนี้จะใช้เยเมนจะใช้สีสัน ไม้เหล่านี้นะมาเขี่ยให้เยเมน ก็จะมีสังวานพระอินทร์ก็มีเฟอร์มีไอแฮร์รี่พอตเตอร์ ก็มี ก็ได้ชิคาด้านะจะเอามาใส่กับ เยเมนตัวนี้นะมาเขี่ยตัวนี้ ตัวนี้ก็เขี่ยแล้วก็ทิ้งไว้นานแล้วตัวนี้ไม้ผสมไว้นานแล้วนะรุ่นแรกเลยนะ ก็เห็นโผล่ดอกมาเดี๋ยวจะมาเขี่ยเกสรตัวนี้ซ้ำ แล้วก็ตัวนี้ที่ไม่สมบูรณ์นะ ก็ ขออนุญาตนะมันตามความชอบของแต่ละคนแต่ละสวนที่ทำนะผมก็ไปเสริมเล็กๆกันแหละ ผมก็จะใช้ตัวนี้มาใส่อันนี้ไม่ใช่ชวนชมนะจะใช้เกสรตัวนี้มาผสมเข้าไปด้วยเพิ่มสีสันเข้าไปอีก แดงซับก็จะมาเขี่ยเช่นกันจะเขี่ยแดงซับเช่นกัน ก็เดี๋ยวเขี่ยติดแล้วก็จะไปถ่ายให้ดูนะครับผมอันนี้คือวิธีการสร้างสายพันธุ์ชวนชมแบบใหม่ๆเราต้องทำ คือจำเป็นไหมที่ต้องทำเงินสายชมโอ้ยผมพูดถึงแม้บอกเรียกพูดแม้กัดของไว้เบื้องเลยขัดข้องกันหมดจะเป็นไหมที่เราต้องสร้างสายพันธุ์ตัวใหม่คนทำสวนต้องทำนะอันนี้เป็นเรื่องจริงคือบางที่ไม่ต้องทำนะแค่เราสั่งไม้เข้ามาสั่งไม้เข้ามาแล้วก็มาเสียบสั่งไม้มาตัดเสียบมาตัดเสียบแล้วผมไม่มีทุนหรอกผมไม่มีทุนขนาดนั้นหรอกคือผมต้องใช้วิธี พึ่งตัวเองทำแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกท่านที่ช่วยเข้ามา เป็นน้ำใจทุกท่านที่ช่วยเข้ามาเป็นทุนในการทำงานเท่านั้นที่ผมบอกว่า เงินทุกบาทก็จะเป็นการใช้จ่ายในบ้านแล้วก็เป็นทุนในการทำงานต่อไปการทำชมต่อไปจะได้ให้ท่านได้ดูชมแบบแปลกๆแล้วก็จะได้เอาแบบแปลกๆใหม่ๆไปเลี้ยงกันบ้างก็จะพยายามทำตัวใหม่ขึ้นมาอันนี้ผมแบบแต่ก่อนมีต้นหนึ่งนะผมขายไปมีคุณพ่อช่วยให้ราคาที่สูงมากจนผมมี พอได้อยู่ทุกวันนี้ อันนี้ผมยอมเช่าที่นะ เพื่อเพาะชมพี่เมล็ดเกิดเองนะธรรมชาติผมไม่ได้เพาะนะไม่ได้เขี่ย จนได้มาต้นนี้ต้นเดียวนะ ที่สุดแล้วก็โอเคเอ้าทำดอกนี้ร่วง ดอกนี้ร่วงแล้วไม่ได้เขี่ย <laughs> เลือกดอกนี้ แน่นอนดอกออกมาแล้วนะไม่ต้องห่วง เรื่องการเขี่ยเขาเขี่ยติด 100% อยู่แล้วท่านจะได้รับไปเลี้ยงทุกท่านเลยสำหรับ รากทองอันนี้เป็นรากทองที่ชัดเจนสวยมากนะ อันนี้ต้นแม่ก็สวยต้นลูกยังไงก็สวยลูกยังไงก็ทองนะครับผมรากทองไม่ต้องห่วง ท่านที่ช่วยเหลือมาบ่อยๆไม่ต้องห่วงผมลงบัญชีไว้หมดแล้ว <laughs> ผมลงบัญชีไว้หมดแล้ว ท่านนั้นจะได้รับรากทองไปปลูกนะได้ไปปลูก ในราคาต้นละ100เท่านั้นเอง ไม่แพงนะต้นละ100ผมเอาแค่นั้น คือท่านที่รับนะที่ช่วยผมรับตัวชมแต่ว่าท่านที่ไม่ช่วยรับก็มาอย่างนี้ก็ไป500 600แล้วเนาะ <laughs> ประมาณนั้นแหละอันนี้ลูกชายก็ช่วยทำงานก็ขอบคุณนะสำหรับคุณแม่ที่ช่วยให้ขนมจะบ่าวไม่ต้องห่วง คุณแม่คุณป้า รากทองท่านได้ทุกท่าน ไม่นานหรอกครับผมดอกมาไม่นานนะแล้วก็ผมก็เขี่ยแป๊บเดียวก็เขี่ยติดออกมา10 ดอกผมก็เขี่ยได้10 ฝักนั่นแหละคุยโม้ ไม่ต้องห่วงผมมัน มือโปร <laughs> เกี่ยวกับของมากเกินไปแล้ว บ้ามากเลยวันนี้ ไม่รู้เป็นไร ทำไมอารมณ์ดีจังวันนี้ไม่รู้เป็นไรอารมณ์ดีเพราะว่ารากทองออกดอกนะที่อารมณ์ดีแล้วผมมีความสุขเพราะว่า งานที่ทำมีความคืบหน้าก็เลยมีความสุขนะอันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับผมต้องทำนะผมจะไปเขี่ยเกสรนะครับตัวสายพันธุ์นี้ก็ยังอยู่แบบนี้พอผมเขี่ยเกสรได้แล้วโอเคไปหมดนะแต่ในเขี่ยเกสรเสร็จแล้วไปหมดผมต้องเก็บฝักไว้แต่บางท่านไม้ที่ผมมีที่ผมทำขึ้นมา ที่ผมขายนะผมขายมันว่าบางต้นนะที่ผมทำขึ้นมาใหม่แล้วก็โอเคนะขายนะแต่ผมขอกิ๊กหนึ่งกิ่งแบบนั้นก็เคยมีนะเคยมีผมขอกิ๊กหนึ่งกิ่งนะบางครั้งก็ไม่ได้ขอขโมยตัดกิ่งเล็กๆมานี่แหละประมาณนี้คนมาตัดขโมยตัดเอาไว้ต้องเอาไว้เพราะว่ากลัวเราจะทำสายพันธุ์ได้มันก็เหนื่อยนะก็ใช้เวลามันนานไม่ใช่เหนื่อยหรอกเวลามันนานมันใช้เวลานานมากเป็นปีร่วมปี แต่ว่าถ้าเราทำด้วยความสุขด้วยความจริงใจด้วยความสบายใจเราก็ไม่นานเวลามันก็ผ่านไปแป๊บเดียวตัวนี้ก็ผมก็เสียบ ตัวแยกเอาไว้ ผมจะไปเก็บสายพันธุ์เพราะว่าผมต้องการสายพันธุ์ของดอกตัวนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้จะหมดแล้วนะจะหมดแล้วก็มีถามเข้ามาอยู่นะก็จะเขี่ยเดี๋ยวไว้ แต่ก่อนทำสายพันธุ์จะขายนะแต่ก่อนจริงๆนะแต่ก่อนทำเดี๋ยวทุกวันนี้เรามาทำไม้เหล่านี้ขายแล้วทีนี้ เริ่มจะตันนะหมายถึงว่าเริ่มจับตันเริ่มจับ ตลาดเริ่มจะอิ่มตัวในสีสันเดิมๆที่มี ก็ต้องจะเป็นต้องขยับ มาขยับใหม่แล้วทีนี้ก็ต้องเริ่มทำใหม่แล้ว ก็ ตอนนี้แม่ผมกำลังมา <laughs> โอเคแค่นี้แหละนะขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะเพชรบรรณาคู่นี้อันนี้เพชรบรรณาไม่ทำเองนะครับผมเป็นไม้ที่ไปรับมาจากสวนนะอันนี้ผมไม่กล้าทำเพชรบรรณาที่นี่เพราะว่าพอมีไม้สีนะผมกลัวสายพันธุ์จะปะปนกันกลัวไม้จะเพี้ยน ก็เลยไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำเองถ้าทำเองราคามันก็จะไม่ ราคาก็จะธรรมดาแหละอันนี้เป็นไม้ที่ซื้อมาราคาก็ต้องมีกำไรในการขาย ถ้าขายไม่ได้กำไรมันก็ ไม่มีกำลังใจในการทำงานนั่นแหละอันนี้ก็420 บาทฝากไว้ด้วยก็ไม้ประมาณนี้นะความสมบูรณ์ประมาณนี้นอกจากเราจะไปเปลี่ยนดินไปเลี้ยงเอาอีกที่หนึ่ง นะความสมบูรณ์ประมาณนี้นะตามความสมบูรณ์นี่แหละแพงเพราะว่าค่าส่งแพงเพราะผมคิดตัวนี้200ผมคิดตัวนี้100ผมคิดค่ากล่อง20 บาท <laughs> ก็เป็น300 420 บาท ประมาณนี้แหละเผื่อเราจะช่วยกันเอาไปเลี้ยงขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ที่มาเยี่ยมชมสวัสดีครับ